สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับรายการ StarBooster Thailand ครับ EP 2 ครับ อยู่กับพวกเฮาครับมอดและแฮปปี้ครับมื้อนี้แฮปปี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีหยังครับ
มื้อนี้เฮาอยู่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ ตรงนี้สิเป็นหลังสตูของเฮานะครับผม
พื้นที่หม่องนี้ประมาณจักไรครับ
ประมาณ500ครับ มื้อนี้นะครับ อุปกรณ์ของเฮานี่ครับลงน้ำครับ
อุปกรณ์หลักครับก็สิมีแหแล้วก็ของครับ
นะครับ เบิ่งอุปกรณ์ของเฮานะครับ นี่ครับ
ไปจับไก่
ของ กับแห
จับไก่จับไก่
แม่นเอาไก่มาต้มอ้ายบ่แม่น อู้ นี่ครับ
พอแล้วครับ
อู้
เป็นไงเป็นแต่แซ่บป่ะ
เหลืองอ้อยๆแต่ว่ามันคือใหม่แท้ล่ะ
ซาโค
สูตรใหม่
สุดไหม
นี่ได้แล้วเมนูที่สองของเฮา